ចុះវានឹងវានឹងអានេះវាជួយវាជួយអាណៃចោនេះឯងផង
เจง เห็นเลยสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับ ก็นี่ครับมาดูยูทูบเบอร์ ช่างต้นในแตนซิ่งครับผมดูดูการแต่งตัวของเขาครับ <laughs> วันนี้ก็อยู่กับคีบอ้อยนาซ่าช่างฟ้าครับผม โอ้ปีนี้ช่างฟ้ารับเละครับ ประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย ตันได้ครับ เฉพาะของผมก็เกือบพันตันแล้วครับ นี่ช่างฟ้านี่ สุดยอดครับ ฮะคลิปสุดท้ายแล้ว เอา พอแล้วพอแล้ว
นี่คือนี่กูเที่ยงข้างอ่ะ
ฮะ
นี่ร้อยเจ็ด
น่ะ
ร้อย
ก็ยังน่ะ
แล้วก็กินไปเยอะ
ហើយមូមើ
ฮะ
មូមើ
เอ๊ะเนี่ยนะ อีกเจ๊ อ่ะเอ้ย
เออยังสปริงหมกนี่อืม สปริงโมลงมาบายน้อยลือ ก็ประมาณสิบสองตันขึ้นครับ เฉพาะเฉพาะอ้อยนะครับ ประมาณสิบสองตันขึ้น เที่ยวก่อนก็ขาดอยู่สี่สิบกิโลครับ เอาสู้ๆเดี๋ยวเอา เจียงเธอทนอลเจ๊ได้ เธอทนอลเจ๊ เดี๋ยว เอส พี มาทำถนนครับเอาทำทางขึ้น ขึ้นมุมนี้แหละ โอ้เดะจะนับ เขาว่าน็อตล้อ หรือลุงเลย แหม โอ้ คะแนนเนาะ
ไม่ตู้นะ
นั่นก็จะนะ
อ๋อห้องก็ได้มาดูไป
อ๋อ ดูน็อตล้อฝั่งนี้ครับ นี่ครับ มีแค่สี่ตัวนะครับเนี่ย ตัวนี้ไม่มีตัวนี้ก็ไม่มี ว่ายังไง อ๋อเดี๋ยวให้เดี๋ยวไปดูช่างฟ้าทำทางก่อนครับ เอส พี กับ ดี ที มันจะแรงต่างกันไหม ฮะ โอ้รถใหม่เนาะ เอาเร็ว โอ้ใบมีดก็ถลอกแล้วครับ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกคันหนึ่งครับ เอส พี เหมือนกันมาลงอยู่เขาคอกคันหนึ่งครับ โอ้พันถลอกหมดแล้วเนี่ย โอ้ถลอกสี่มัดเลย เออแรงเลย แรงฮะ งานมันไม่หนักครับดูไม่ออกหรอกว่าแรงไม่แรง โอ้ถนนเพิ่นเบิดไปเครื่องหนึ่งแล้ว แรง แรงเลย
แรงแรงแรง
แรงแรงเหรอ โอ้ช่างฟ้าในวาสนาดีครับได้ขับ เอส พี ขั้นแรกเลย ก็ อ่าออกมาเป็นปีแล้วครับรุ่น เอส พี ครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าของผมเป็นรุ่นหนึ่งหรือรุ่นสองครับ หรือมันมีแค่รุ่นเดียว ฮะ No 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 นี่นมเจิญดิ
มาได้
อันไหน ครับผม ฮะ พวกหลวงปู่ระเบิดหมดเลย เดี๋ยวต่อไอ้เสียหมด โอ้ ไหนสัมภาษณ์หน่อยแรงไหม แรงไหมแรงมีหรือไม่มี ฮะ เจ๊เฮ้ย อันคนปูกี่มัดเลย เมื่อเมื่อเจียงเจนกุลปูมาคุยหมด อ่าเดี๋ยวมาดูจานฮิงออกกันบ้างครับ โอ้ สิบสองตันขึ้นครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าถ้าใครไม่เชื่อผมจะให้ดูบินครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูจานฮิงออกไร่กันเลยครับ
ไม่รอดไหมเนี่ย
ตัวใดnóซ้ำเครื่องไหนเนาะ
ไม่มีฉัน
ประมาณสิบสองตันครับ น้ำหนักรวมก็ประมาณ เกือบเกือบสิบหกตันครับผม สองตันเก้าไหม น้ำหนักรถ
สองตันสองตันเป็ด
ประมาณสิบห้าตัน น้ำหนักรวม อ๋อเดี๋ยวมาดูครับ ครับเพลาเดียวนะครับ คุณมีอ่าน เกียร์สองลูกครับ โอ้โหเอาให้รถคีบช่วยฮะ ให้รถคีบช่วยนิดหนึ่งครับ
สะพานมันลื่น
ไม่ใช่ธรรมดานะครับสิบสองตันเนี่ยสายพานแค่สองเส้นครับ เขตโรงงานน้ำตาลนี่ใส่กันสามเส้นนะครับ ก็ถามว่าทำไมมาได้ยังไงสองเส้นครับ เออเอาเดี๋ยวให้รถไถช่วย เอารถคีบมาช่วยดันครับ โอ้เทอร์โบช่างฟ้าไม่แรงเลย พอถ้าออกตัวได้แล้วก็ รถคีบก็ประคองประคองนิดหนึ่งครับโอ้ ถ้าไม่มีรถคีบก็ออกยากเหมือนกันครับ โอ้ดูครับ โอ้ โอเคครับ อู้ยางเบนเลยจันฮี ร้อยเนาะ
โอ้ยมูลเลื่อนสุดเลยเจ๊เนาะ
โอ้ดูยางยางเบนนะ สูบลมเท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง ดูไปหมดสิเหรอปะ ลิกแน่นอนเลยอย่าง ไม่ลึกตุบตุบ
ว่าจังสัน
ขนมเบน
ที่
แม่น
เบนหมดเลย
ยันมีลั่น
หีเด็กเนี่ยอาจารย์หิน
มันอัดทำไมเฮ้ย ไอ้ม้วนเนาะ
ทุงนเนาะ
เมื่อตัวรถ
อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
แต่บางทีสุขนี่